พาเล่นเกม Play to Earn เกมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ ใครที่เคยได้ยินเรื่องของเกม NFT แต่ว่ายังนึกภาพไม่ออกยังไม่ค่อยเข้าใจต้องดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ออยเองนะคะ วันนี้ออยจะพาทุกคนมาเปิดโลกของเกม NFT หรือว่าเกม Play to Earn ที่เราสามารถเล่นแล้วก็สร้างรายได้เป็นเงินจริงได้ เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่คงเคยได้ยินคำว่า NFT กันมาบ้างแล้วแหละ งั้นออยขออธิบายไวๆคร่าวๆแล้วกัน NFT หรือว่า Non-Fungible Token เนี่ยก็ถือเป็น Cryptocurrency ประเภทหนึ่งนะคะ ที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของสินทรัพย์ต่างๆ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกสินทรัพย์ประเภทดิจิทัลค่ะ หลายๆ คนก็ต้องมีเห็นผ่านตากันมาบ้างแหละ ช่วงนี้เรียกได้ว่าบูมสุดๆเลย ก็คือการขายงานศิลปะรูปภาพรูปวาดต่างๆ ในรูปแบบ NFT โดยจะถูกบันทึกในระบบบล็อกเชน ข้อมูลก็จะแก้ไขไม่ได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง และภาพนี้เป็นภาพของจริงหรือว่าของปลอม อย่างวันนี้เกมที่ออยจะพาทุกคนมาเล่นก็คือเกม Axie Infinity นะคะ เป็นเกมที่ฮิตมากๆ นี่ติด top ห้าของโลกเลยนะ แต่ว่ายังเป็นอัลฟาอยู่ก็คือยังเป็นช่วงเริ่มต้นยังพัฒนาไปต่อได้ แต่ก็เปิดให้เริ่มเล่นบางฟีเจอร์แล้วนะคะ ที่ไทยเนี่ยก็ฮิตมากๆ มีกลุ่มมี community ที่มีคนอยู่มากมายเลย เป็นเกมที่ภาพก็น่ารัก gameplay ก็สนุก แล้วก็ใครที่ชอบเล่นเกมแนว turn-based เนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ Axie Infinity อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเกมนะคะ เราสามารถเข้ามาดูในเว็บได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเล่นเกมเนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่เราต้องมีเนี่ยเราต้องมี Account สำหรับแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีอาจจะเป็น Binance Bitkub Bitkub อะไรก็ได้แล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกเลย อย่างที่ สอง ที่เราต้องมีก็คือ Software Wallet ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น MetaMask นะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่สำหรับเล่น Axie เลยก็คือเป็น Ronin Wallet ค่ะ เวลาที่เราจะซื้อขายแลกเปลี่ยนเนี่ย สมมุติว่าเราใช้ Binance นะ ก็ต้องผ่านจาก Binance มา MetaMask แล้วก็มา Ronin Wallet ซึ่งฟังแล้วก็อาจจะพิศวงงงงวยกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะลองเล่นจะหัดเล่นเนี่ย ออยแนะนำว่าให้ไปดูวิธีอย่างละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะกดพลาดแล้วก็เสียเงินไป อีกอย่างที่เราต้องมีเลยก็คือสิ่งนี้ค่ะ Hardware Wallet ที่ออยใช้ก็จะเป็น Trezor นะคะ จริงๆ แล้วมันมีหลายยี่ห้อ แล้วก็มีหลายรุ่นเลย ราคาก็ตั้งแต่ สองพัน ไปจนถึง หกพัน แต่ว่าเกม Axie เนี่ยเราจะต้องใช้เป็น Trezor ค่ะ ซื้อตามออยได้เลยนะ ซึ่งทำไมเราถึงต้องมีสิ่งนี้ ถ้าเกิดเราใช้ Software Wallet อย่างเดียวเนี่ย เราอาจจะถูกแฮ็กถูกโจรกรรมกันได้นะคะ ออยเนี่ยเห็นในกลุ่มทุกวันเลยว่าแบบเออตัว Axie หายของหายนู่นนี่นั่นโดนแฮ็กใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็น Hardware Wallet เนี่ยก็สบายใจขึ้นเยอะค่ะ ยอมเสียไม่กี่พันดีกว่าเสียเป็นหลักหมื่นนะ เสร็จแล้วพอเรามี Wallet เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปซื้อตัว Axie กัน เพราะว่าก่อนที่เราจะเล่น Axie เนี่ยเราต้องมีตัวละครอย่างน้อย สาม ตัวเพื่อเอาไปสู้กับคนอื่นนะ ไปดูกันเลย นี่ใน Marketplace ของเขาค่ะ โอเค เข้ามาในหน้าเว็บแล้ว จะเห็นว่าตัว Axie แต่ละตัวเนี่ยเขาจะขายเป็นเหรียญ Ethereum ค่ะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องโอนเงินจาก Ethereum เข้ากระเป๋า Wallet ของเรานะ เพื่อซื้อพวกตัว Axie นี่มีหลายสีเลย ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะมีความสามารถมีเผ่าที่แตกต่างกันค่ะ แล้วก็ ตัว Axie แต่ละตัวสมมติกดเข้าไปดูค่ะ ก็จะมีรายละเอียดที่ต่างกันไม่ว่าจะเป็นเลือดเป็น speed มีผลต่อการเล่นในเกมมากเลย speed เยอะก็ได้เล่นก่อน เลือดเยอะก็อาจจะได้เป็นแท้งนะคะ แล้วก็เนี่ยมี ability เวลาที่เราเลือกเนี่ยเราก็ต้องดู ability นะว่าเป็นตามที่เราต้องการหรือเปล่าแล้ว ability เหล่านี้สามารถ combo กันได้ไหม อาจจะงงนิดนึง อันนี้ต้องอยู่ที่ประสบการณ์ แล้วก็เราต้องหาความรู้มาเพิ่มเติมนะคะ ว่าตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่ง skill ไหนที่ใช้แล้วดีทีมไหนที่ meta นะคะ อันนี้เราก็จะเข้ามาสู่ความเป็นเกมจริงๆ และส่วน breed เขาตรงนี้ก็คือการผสมค่ะ Axie ตัวหนึ่งเนี่ยจะสามารถผสมได้ถึง เจ็ด ครั้ง ตัวนี้เพิ่งผสมไป หนึ่ง ครั้งใช่ไหมคะ เราซื้อขายกันไปบางทีเราเอาตัว Axie ที่เราซื้อมาเนี่ยก็ไปผสมกับอีกตัวได้ ซึ่งค่าผสมเนี่ยเราจะใช้เป็น เอส แอล พี ที่เราหาได้จากในเกมนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปอธิบายเรื่อง เอส แอล พี อีกทีนึงพอเราเข้าเกมไปแล้วค่ะ ซึ่งราคา Axie เริ่มต้นเนี่ยก็จะมีหลากหลายกันมากเลย แต่ว่าถ้าเกิดให้ออยแนะนำนะ เริ่มต้นอย่างน้อยเนี่ยควรจะประมาณ สามหมื่น บาทขึ้นไป เพื่อที่เราจะสามารถเล่นผ่านด่านได้ง่ายเล่น พี วี พี ก็ชนะบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดถูกกว่านี้เนี่ยอาจจะเล่นไม่ชนะแล้วก็ได้น้อยมากต่อวันนะคะ ตอนที่ออยเริ่มต้นเนี่ยออยซื้อ Axie มา สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เพิ่มค่าแก๊สเข้าไปก็เกือบเกือบ สี่หมื่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมพื้นฐานที่แบบไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าก็พอเก็บ item ในเกมผ่านด่านได้บ้าง อันนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีงบเยอะหน่อยก็อาจจะซื้อทีมที่เก่งมากขึ้น แล้วก็จะสามารถชนะคนอื่นได้มากขึ้นอยู่ rank สูงๆมากขึ้นค่ะ บางคนฟังมาถึงตรงนี้ก็เตรียมกดออกแล้วนะคะว่าโอ้โหค่าเข้าเกมทำไมมันแพงจัง จริงๆแล้วตัว Axie เนี่ยพอเราซื้อมาแล้วเราไม่อยากเล่นหรือว่าลองเล่นแล้วไม่ชอบเนี่ยก็สามารถขายปล่อยออกไปได้นะคะ แต่ว่าค่าแก๊สเนี่ยเราก็จะเสียไปฟรีๆนะ แล้วก็เวลาที่เราขายเนี่ยเราต้องดูด้วยนะว่าราคามันขึ้นหรือราคามันลงอยู่ มันต้องใช้ความรู้ทางด้านการเงินผสมไปกับความรู้ด้านเกมนะ รวมถึงอันนี้มันเหมือนเป็นการลงทุนเนาะ สมมุติว่าออยซื้อทีมมาเกือบเกือบสี่หมื่นวันหนึ่งออยสามารถหาเงินจากในเกมได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท ก็ต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อย วัน หรือว่า สาม เดือนกว่าๆก็จะคืนทุน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นรายได้เพิ่มเติม แต่นี่ออยไม่ได้การันตีหรือว่าชวนทุกคนลงทุนนะคะ เพราะว่าเราต้องดูหลายปัจจัยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นกราฟ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะต่างๆ นี่หน้าเกมก็จะเป็นแบบนี้เลย พวกนี้ก็คือตัว Axie ทีมของออยนะคะ เข้าไปดูได้ว่าตัวไหนเป็นยังไง View Detail ได้เลย skill ต่างๆเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีหลายตัวเนี่ยเราก็สามารถมาจัดทีมเป็น deck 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 ได้เลยค่ะ เวลาที่เราเข้ามาแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องทำ quest ค่ะ เหมือนเกมเลยใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเกมนั่นเอง วันนี้ออยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มี สาม quest ด้วยกัน ก็คือ Daily Check In เช็คไปเลย แล้วก็ไปผ่านด่าน สิบ ด่าน ชนะ Arena Arena นี้ก็คือสู้กับคนอื่นนะคะ ห้า ครั้งก็จะครบ สาม quest แล้วเราก็จะได้ ตัวนี้เรียกว่า เอส แอล พี Potion เอส แอล พี ไป ยี่สิ สิบห้า อัน ซึ่ง เอส แอล พี เหล่านี้พอเราได้มาแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปขายแลกเป็นเงินก็ได้ หรือว่าจะเก็บเอาไว้สำหรับ breed ตัว Axie ของเราก็ได้ค่ะ พอดู quest เสร็จแล้วเราก็ไปดูอย่างอื่นกันบ้าง อันนี้ Energy ต่อวันนะคะ จะมี ยี่สิบ Energy เราต้องบริหาร Energy ให้ดีๆ ถ้าเกิดเราเอาไปผ่านด่านเนี่ย Axie ของเราก็จะได้ค่าประสบการณ์ พอ Axie ของเราได้ค่าประสบการณ์ก็จะสามารถผ่านด่านต่างๆ ได้ง่ายขึ้น สมมุติว่าเราเวลหนึ่งใช่ไหมเราก็จะผ่านด่านยากๆไม่ได้ก็จะตันอยู่ ก็อาจจะตันอยู่ด่านแรกๆ เพราะฉะนั้นค่าประสบการณ์หรือว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน แต่ว่า Energy อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องเอาไปลง Arena นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มี Energy เราไปลง Arena เนี่ย เวลาที่เราชนะเราจะไม่ได้ขวด เอส แอล พี มาค่ะ ก็เหมือนแค่ไปไต่ rank เฉยๆเท่านั้นเอง อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะคะว่าจะบริหารยังไงว่าจะไปเน้นผ่านด่านหรือว่าจะไปเน้น Arena แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าเลเวลผ่านด่านตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ Arena นะคะ ใน Arena เนี่ยทุกคนจะเวลเท่ากันหมดค่ะ เพื่อความยุติธรรมนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เขาเล่นมาสักพักแล้วแล้วก็ผ่านด่านไปได้ระดับหนึ่งเขาก็จะเอา Energy ทั้งหมดเนี่ยไปลง Arena แล้วก็จะได้ขวด เอส แอล พี มามากมาย และขวด เอส แอล พี เนี่ยก็จะเก็บอยู่ใน Inventory ของเราตรงนี้ค่ะ Arena เนี่ยก็คือสู้กับคนอื่นนะคะ ส่วน Adventure ก็คืออย่างที่ออยบอกไปผ่านด่าน งั้นวันนี้มาเล่นผ่านด่านกันดีกว่าน่าจะง่าย จะได้เล่นไปอธิบายไปนะจริงๆ แล้วรูปแบบการเล่นเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมาก เพราะว่าก็จะเป็น Axie ทีมเรา สาม ตัวเจอกับ Axie ทีมตรงข้าม สาม ตัว ส่วนผ่านด่านเนี่ยก็อาจจะเจอหลายตัวมากขึ้น แต่ว่าเขาก็จะไม่เก่งเท่ากับคนจริงๆนะ เอาด่านไหนดีอ่ะหกแล้วกัน อันนี้ก็จะบอกว่ามี monster หก ตัวนะคะ นี่หน้าเกมน่ารักไหมอันนี้เป็นรอบที่ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัวที่เรียงเนี้ยก็คือลำดับว่าใครจะได้ตีก่อนตีหลังนั่นเอง ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยเราก็มากดดูฝั่งตรงข้ามได้ว่าเขามีการ์ดอะไรบ้างนะ ตัวเขาเป็นยังไงบ้าง พอเราดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เตรียมตัวโจมตีได้เลย หรือว่าจะป้องกันก็ได้ตัวของออยตัวเนี้ยจะเป็นตัวแท้งตัวนี้ถ้าเทียบก็คง fighter มั้งเพราะว่าตีแรง ส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็นแนวแบบว่า assassin เหรอ เป็นตัวจบอะเริ่มต้นเราตีแรงๆเลยแล้วกัน เวลาเราลงการ์ดเนี่ยบางการ์ดมันจะมี combo อย่างการ์ดนี้ใช่ไหมเขาจะบอกว่าเราสามารถ critical ได้ถ้าเกิดเรา combo กับอีก สองการ์ด เดี๋ยวออยเล่นให้จบไปเร็วๆเลยแล้วกันนะคะ อาจจะเป็นแบบ play speed ไปนิดนึง จะได้ไม่เสียเวลากันนะ ส่วน Arena เนี่ยเวลาที่เราชนะเราก็จะได้ค่า เอ็ม เอ็ม อาร์ ขึ้นมาทำให้เรามี rank อันดับที่สูงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง rank สูงเวลาที่เราชนะเราก็จะได้ เอส แอล พี มากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ไปกดดู rank ตรงนี้ได้เลย ถ้า top one เนี่ยได้ถึง สองแสนสองหมื่นห้าพัน เอ เอ็กซ์ เอส เลยนะ เยอะมาก ซึ่ง เอ เอ็กซ์ เอส เนี่ยก็เป็นเหรียญของเกมนี้เหมือนกันค่ะ อีกเหรียญหนึ่งได้รางวัลไปจนถึง top ห้าสิบ เลยนะ ซึ่งตัว Arena เนี่ยออยว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะคะ ที่จะกำหนดว่าคุณจะได้ เอส แอล พี เยอะหรือ เอส แอล พี น้อย ที่ไปดูช่องเมื่อก่อนนะว่าเขาได้ เอส แอล พี กันเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อย อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่า จี เอ็ม เขาเพิ่งปรับใหม่ จากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราทำ quest ใช่ไหมต่อวันเราจะได้ ห้าสิบ ขวด ตอนเนี้ยเขาเหลืออยู่แค่ ยี่สิบห้า ขวด แล้วก็ผ่านด่านเขาจะการันตีอยู่ที่ ร้อย ขวด ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ ห้าสิบ ขวดนะคะ เพราะฉะนั้นจากเดิมที่การันตีต่อวันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขวดก็จะหารลงครึ่งหนึ่งเลย เหลืออยู่แค่ เจ็ดสิบห้า ขวดค่ะ แปลว่ารายได้ของเราเนี่ยก็จะน้อยลงกว่าคนที่เริ่มเล่นตอนที่ จี เอ็ม เขายังไม่ปรับแน่นอน
ซึ่งเหตุผลที่ จี เอ็ม บอกว่าทำไมเขาถึงปรับลดนะคะ ก็ตามนี้เลยตามประกาศ เขาบอกว่าตัวขวด เอส แอล พี เนี่ยมีการสร้างน้อยกว่าการใช้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ สีเหลืองคืออัตรา burn แล้วก็สีแดงคืออัตรามิ้นหรือว่าการสร้างนั่นเอง จะเห็นว่าสูงปี๊ดแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ไม่ถึงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปล่อยให้ เอส แอล พี ผลิตออกมาเยอะๆต่อไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เหรียญ เอส แอล พี ราคาดิ่งลงเหรียญเฟ้อได้ค่ะ
อธิบายวงจรขวดนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราได้ เอส แอล พี แล้วเนี่ย เราจะเอาไปทำอะไรต่อ บางคนก็อาจจะเอาไปขายต่อได้เลยค่ะ เป็นเหรียญ เอส แอล พี นะคะ นี่ออยให้ดูราคา ว่าตอนนี้ หนึ่ง เอส แอล พี เท่ากับกี่บาท ตอนนี้ หนึ่ง เอส แอล พี ประมาณ สาม บาทนะคะ ก็จี๊ดอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อวานเนี่ยพวกคริปโตเคอเรนซีเหรียญลงกันละเนระนาดเลย เอส แอล พี ก็ลงเหมือนกัน ตอนแรก สี่ อยู่ดีๆ ใช่ปะเหลืออยู่ สอง สาม บาทเอง อันนี้ออยก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีลงมันก็อาจจะมีขึ้นใช่ไหมคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ และอีกอย่างที่เราสามารถเอา เอส แอล พี ไปใช้ได้ก็คือการ breed ตัวละครค่ะ อย่างที่ออยบอกไปแล้วเนาะยิ่ง Axie ตัวนั้น breed บ่อยครั้งมากขึ้นก็จะต้องใช้ เอส แอล พี มากยิ่งขึ้น บางคนก็เก็บหอมรอมริบ เอส แอล พี มา breed เองนะคะ บางคนก็หาซื้อจากคนอื่น ซึ่งวงจรการ breed เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณว่าผู้เล่นใหม่ใช่ปะก่อนจะเข้าเกมเราต้องซื้อ Axie สาม ตัว พอเราเล่นเกมปุ๊บเราก็จะได้เป็นตัว เอส แอล พี ขึ้นมาแล้วเอา เอส แอล พี เนี่ยไปขายให้คน breed คน breed ก็จะผลิต เอส แอล พี ขึ้นมา แล้วผู้เล่นใหม่ก็จะเข้ามาซื้อตัว Axie อีกครั้งหนึ่งเป็นวงจรเป็นวงกลมนะคะ อันเนี้ยก็เลยมีคนเขาอาจจะรู้สึกเอ๊ะมันเหมือนวงจรลูกโซ่หรือเปล่าที่ต้องมีผู้เล่นใหม่ยิ่งเยอะ Axie ถึงจะขายออกแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดไม่มีผู้เล่นใหม่แล้วเนี่ย Axie ก็อาจจะขายไม่ออกแล้ว เอส แอล พี ก็อาจจะราคาตกก็ได้นะคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะ คิดว่ามันเหมือนแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า แต่ส่วนตัวเนี่ยที่ออย concern มากกว่าคือคนเลิกเล่นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคนเคยเล่นเกมมาก็จะรู้ดีนะคะ ว่าเกมมันมีอายุของมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องจากเราไปนะ อยู่ที่ว่า จี เอ็ม เนี่ยจะสามารถ maintain เกม Axie ให้ได้น่าสนใจขนาดไหนให้อยู่ได้นานขนาดไหน แล้วอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีเกม NFT ใหม่ๆ ที่น่าสนใจเข้ามาเป็นคู่แข่ง หรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดเกมดังๆ อย่างสมมุติแบบ Ragnarok หรือว่า อาร์ โอ วี เนี่ยมา collab กัน NFT ก็อาจจะดึง กลุ่มผู้เล่นออกไปได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะสำหรับใครที่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจไม่มีความรู้ด้านนี้หรือว่าแบบฟังแล้วโอ๊ยปวดหัวจังเลย เรามีคำตอบให้คุณค่ะ ถ้าเกิดคุณแค่อยากเล่นเกม Axie Infinity แล้วก็ไม่ได้อยากลงทุน ไม่ได้อยากศึกษาเรื่องการเงินมากมายเนี่ยแนะนำให้คุณเป็น Scholar ค่ะ เกมนี้เนี่ยจะมีระบบ Scholar ที่ผู้ลงทุนเนี่ยซื้อตัว Axie มาให้ แล้วก็ให้คนอื่นเอาตัว Axie ของเรา สาม ตัวไปเล่นแทน ส่วนรายได้เนี่ยก็อยู่ที่เราจะตกลงกันนะ ปกติเขาก็จะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ สมมุติวันนี้ได้เงินมาพันหนึ่งใช่ป่ะก็แบ่งไปคนละ ห้าร้อย กับ Scholar นั่นเองค่ะ ซึ่งที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาฮิตกันมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นภาพลุงป้าน้าอาหลานเหลนก็สามารถเล่นเกม Axie Infinity ได้ออยว่าเขาน่าจะเป็น Scholar ค่ะ นี่ก็เป็นแค่หนึ่งเกม NFT ที่เอามาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะออยอยากให้เพื่อนๆไปศึกษาให้ดี ก่อนที่จะเริ่มเล่นก่อนที่จะเริ่มลงทุน แล้วก็เลือกเกมให้ถูกใจเพื่อนๆด้วย เพราะว่าเวลาที่เราเล่นแต่ละทีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องเล่นเป็นระยะเวลานานประมาณนึงก่อนที่เราจะคืนทุนนะคะ ถ้าเกิดเราสามารถอยู่กับมันได้เป็นปีแล้วเลือกได้ถูกเกมเนี่ยก็น่าจะทำกำไรได้แน่นอนค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยออยว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความรู้พวกนี้ไว้แล้วเนี่ยเราก็จะตื่นตัวว่าเอ้ยมันมีสิ่งนี้อยู่ แล้วก็มีความเข้าใจกับมันในอนาคตถ้าเกิดมีเกมอื่นๆเกมใหม่ๆเข้ามาเนี่ยซึ่งออยขอบอกเลยว่าเยอะมากนี่เปิดให้ดูเนี่ยมันมีเกมที่กำลัง develop เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างเกมที่ออยสนใจก็จะเป็นเกมนี้ Thetan Arena ซึ่งจะเป็นเกม MOBA แบบน่ารักน่ารักนะ พอเรามีความรู้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเตรียมตัวพอเกมเปิดเราก็จะได้เป็นต้นสายของเกมแล้วก็สร้างรายได้ได้ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเลือกเกมเนี่ยออยแนะนำให้ทุกคนไปอ่าน white paper ของเกมนั้นๆนะเขาก็จะบอกรายละเอียดของเกมว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่า มี audit เป็นใครทีมพัฒนาเป็นใครบ้าง อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าบางเกมเนี่ยก็เหมือนทำขึ้นมาเพื่อ scam คนหลอกคนอยู่เหมือนกันค่ะอนาคตไม่แน่นะคะ เกมออนไลน์ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันอย่างเกม Genshin Impact เนี่ยอาจจะมา plug in กับ NFT ซึ่งตอนนี้มีเกมที่เขานำร่องไปแล้วค่ะ ชื่อว่าเกม เอ็ม อาร์ โฟร์ เกมนี้เนี่ยมีระบบคริปโตเข้ามาในเกมด้วยนะคะ ที่เราสามารถหาเหรียญคริปโตในเกมได้จริง แต่ว่าแม้ว่าตอนนี้ระบบก็ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องใช้โปรแกรมโกง แต่ในอนาคตเมื่อเขาพัฒนาไปเรื่อยๆออยเชื่อว่าระบบจะเสถียรมากขึ้น แล้วก็แพร่หลายมากขึ้นค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆสนใจที่จะเล่นเกม Play to Earn กันบ้างหรือเปล่า สนใจเพราะอะไรไม่สนใจเพราะอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ
สอง
ลืม <laughs> โอเค อ่ะ
โอเคอัดจอไหมเอาครับช็อตนี้อัดจอสามสองหนึ่ง
อธิบายวงจรขวดนิดนึงนะคะ หลังจากอธิบายวงจรขวดนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราได้ เอส แอล พี เอ้ย ต้องอ่านนี่หว่า อ่ะ
ครับ